อยากผมแบบนี้ขอขั้นตอนบำรุงหน่อยค่ะ จัดไปค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จะพามาดู สิบ ขั้นตอน routine ที่แพรทำจริงทุกครั้งที่สระเลยนะ ซึ่งถ้าใครที่เคยเข้ามาดูไลฟ์แพรบ่อยๆเนี่ยก็จะพูดเสมอว่า routine ของเราต้องครบนะ ซึ่งขั้นตอนแรกก็คือ routine ก่อนสระช่วงเวลานี้คือการเตรียมผมให้พร้อมค่ะ ก็คือผมของเราเนี่ยจะมีพันกันปลายแห้ง แพรใช้เซรั่มลูบเลย หนึ่งถึงสอง ปั๊ม แค่นี้ผมก็นุ่มลื่นและพร้อมสระขั้นตอนที่ สอง ตอนที่เราสระนะคะ แพรจะใช้แชมพูสระสองรอบ รอบแรกเน้นล้างความมันที่เส้น รอบ สอง เน้นล้างให้โล่งที่หนังศีรษะเลยค่ะ ซึ่งปกติแพรจะสระแบบแยกโซนนะ บนหนังศีรษะด้านข้าง ด้านหลังท้ายทอยเอาให้หมด แล้วก็ก่อนที่เราจะลงแชมพูเนี่ยแพรใช้เวลาในการล้างน้ำเปล่านะคะ ประมาณ สอง นาทีเลย ซึ่งเป็นการล้างเศษฝุ่นที่ติดตามเส้นผมของเราให้หลุดออกไปก่อนได้ด้วย ขั้นตอนที่ สาม หลังจากสระผมเสร็จแพรจะลงครีมนวดเฉพาะช่วงกลางถึงปลายค่ะ จุดไหนที่รู้สึกแห้งมากๆก็จะเน้นตรงนั้นเป็นพิเศษ ครีมนวดเนี่ยทำหน้าที่ปิดเกล็ดผมใช่ไหมทุกคน แล้วก็จะทำให้ผมของเราเนี่ยมีความหนานุ่มแข็งแรงขึ้น รู้สึกว่าพลาดไม่ได้แพรจะหมักประมาณ สามถึงห้า นาทีค่ะ ขั้นตอนที่ สี่ ก็คือการล้างออกให้เกลี้ยงค่ะ ทั้งแชมพูกับครีมนวดห้ามหลงเหลือคราบเด็ดขาด routine ในระหว่างสระของแพรหลักๆ ก็จะมีแค่ สอง อย่างทำให้รากแข็งแรงกับทำให้เส้นผมแข็งแรง จะได้เป็นการช่วยลดผมร่วงที่รากกับลดผมขาดกลางเส้นได้ด้วย ต่อไปนะคะจะเป็น routine หลังสระที่แพรให้ความสำคัญมากๆเลย เพราะว่าเป็นตัวปิดจบงานได้เลิศได้ปัง คือถ้าข้ามขั้นตอนนี้ไปแพรรู้สึกว่าผมแพรคงไม่ได้เงาสวยยาวแบบแข็งแรงอะซึ่งขั้นตอนที่ห้าเนี่ยตอนที่หลังสระเสร็จผมมันจะเปียกชุ่มใช่ไหมเราจะใช้ผ้าซับเบาๆค่ะ แทนการขยี้ขั้นตอนที่ หก ก่อนหวีนะ แพรจะไม่พลาดลงเซรั่มค่ะ คือจะลงก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปเป่าผมแล้วก็ใช้ความร้อน ที่สำคัญนะจะช่วยให้หวีง่าย สางง่าย แล้วก็ผมไม่กรอบ ขั้นตอนที่ เจ็ด ค่ะ ตอนหวีเนี่ยแพรจะหวีจากปลายขึ้นไปโคน ขั้นตอนที่ แปด ก่อนเป่าเพื่อนๆแน่ใจนะว่าลงเซรั่มลูบครบทุกเส้นแล้ว ผมของเราไม่โดนความร้อนโดยตรงแน่นะ กันพลาดแพรลงอีกรอบเลยค่ะ เพราะว่ารอบแรกเนี่ยเราใช้เพื่อล็อกความชุ่มชื้นไง ข้อที่ เก้า ตอนที่เราเป่านะ แพรจะเป่าใช้ลมอุ่นๆค่ะ แล้วก็ถือให้ห่างจากเส้นผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบ เซน แล้วก็เป่าตามแนวเส้นผมนะคะ ไล่จากโคนแล้วก็ไปปลาย เพื่อล็อกผมให้เงาให้อยู่ทรง ผมก็จะนิ่มนุ่มแล้วก็ดูมี volume ค่ะ เนี่ยแหละผมที่เพื่อนๆเห็นได้มาจาก สิบ ขั้นตอนนี้เลยไม่ต้องเปย์ทุกวันค่ะ แต่ว่าขอให้ไม่ข้ามขั้นตอนที่สำคัญก็พอ ลองทำกันดูนะคะ แล้วก็มาบอกด้วยว่าผมของเราเปลี่ยนไปยังไงบ้าง